เอ้ย กูจะคิดถึงมันทำไมวะเนี่ย เอ้ย ไอแผ่นเป็นอะไรวะเนี่ยกระพริบอะไรเนี่ย
พี่กระรอกน้อย
กระรอกน้อยเหรอ
นี่ค่ะ มีงานไหนถูกใจพี่บ้างไหมคะ ให้หนูลองโทรติดต่อให้ไหม
ลูกกูกำลังจะตายอ่ะ ดูให้หน่อยสิ
โอกาสมาถึงแล้วแท้ๆ
มันเป็นแบบนี้บ่อยไหมอะ
เออ เมื่อกี้มันยังดีๆอยู่เลยอ่ะ จู่ๆอ่ะมันก็เป็นแบบนี้ซะได้อ่ะ นายช่วยซ่อมได้ไหมอ่ะ เฮ้ย มันเป็นหนักขนาดนั้นเลยเหรอ สงสัยอ่ะคงต้องขายทิ้งแล้วมั้งลูกชาย
เอามา เดี๋ยวผมดูให้ก็ได้
เฮ้ยมึง พอดีมีคนอยากจ้าง graphic design อ่ะ มึงสนใจปะ
อืม ไม่ดีกว่านะ
อะไรของมึงวะ แล้วมึงทำอะไรวะเนี่ย ปกติมึงเป็นคนไม่ค่อยชอบวาดรูปคนไม่ใช่หรอ ดูลายเส้นของมึงดิแม่งโคตรได้ feel เลย
นั่นดิ กูนี่เกลียดจะแย่เลยนะ
ฮะ อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย
พอยรุ่นพี่นั่นน่ะทำให้เดทเราพังหมดเลย
เฮ้ย
นี่ไม่แต่งแดงแล้วเหรอ
สังเกตดีเหมือนกันนี่หว่า วันนี้เราต้องซ้อมบทกัน กูว่า เอานี่นนกว่า
แล้วเราจะคุยกันหัวข้อเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ความรัก
งั้นเอาเป็นเรื่องประวัติศาสตร์แล้วกัน
เฮ้ย มึงนี่มันน่าเบื่อจริงๆเลย เอาเป็นเรื่องเกี่ยวกับมึงมีความรักแล้วกัน แบบว่า น้ากับหลานต่างสายเลือดแล้วกันเนาะ
ไร้สาระน่า
แต่ว่าอาจารย์ชอบเรื่องน้ำเน่านะเว้ย ตอนนี้บทก็เสร็จแล้วนะ แต่ acting มึงไม่ไหนแล้วอ่ะ
แค่พูดให้ตรงบทก็พอละมั้ง
บอกกูมาตามตรงนะ มึงเคยมีแฟนหรือเปล่าวะ
แล้วมันเกี่ยวกับการซ้อมบทยังไงอ่ะ
ก็มึงทำลายความโรแมนติกของมันหมดแล้วอะดิ มึงเคยรู้สึกชอบใครสักคนเปล่าวะ
ความรักก็แค่การลวงโลก ที่ให้มนุษย์สืบพันธุ์ต่อไปก็เท่านั้นเองอะ
ฮะ แม่ โอ้ยมึงนี่มันสุดๆไปเลยว่ะ แล้วมึงคิดยังไงกับการมีแฟนวะ
มันก็แค่เหตุผลที่มนุษย์ใช้แต่งงานกัน ก็เหมือนการทดลองโปรแกรมใหม่ๆสักโปรแกรมหนึ่ง
ฮะ กูยอมมึงจริงเลยว่ะ
แล้วพี่มีแผนไหนอีกเนี่ย
คนอย่างกูอ่ะ ไม่เคยมีแผนเยอะเหมือนมึงหรอกนะ กูแค่ทำตามที่หัวใจกูต้องการแค่นั้นเอง งั้นกูไปก่อนนะ
บทก็โอเคแล้วนี่ หมอนั่นคิดจะทำอะไรของเขานะ ก็ว่าอยู่ทำไมเงียบจัง ขนาดหลับอยู่ ยังทำให้น่ารำคาญได้เลย ไม่เคยสังเกตหน้าเขามาก่อนเลย ทำไมหล่อจัง
มึงเรียกกูลืมตาแล้วยัง
นี่เราทำบ้าบอแบบนั้นไปได้ไง ไอ้มาร์คคุง เป็นไรวะเนี่ย
กูถามจริงนะ มึงคิดยังไงกูเหรอ
เออ
กูชอบมึงอะ เป็นแฟนกูนะ
เออคือ
เป็นอะไรของมึงเนี่ย เอาแต่เออเออเอออยู่ได้ มึงไม่ได้ดูบทที่กูส่งให้เหรอวะ เมื่อไหร่จะเล่นได้สักที
เออ ผมขอโทษครับพอดี ช่วงนี้เบลอๆหน่อยอ่ะ
มึงหาเวลาพักผ่อนบ้างนะ งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนก็ได้
ครับ
ไปหาอะไรกินกันดีกว่า